รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันหยุดพักผ่อนแบบนี้เนี่ยอุ้มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน จริงๆแล้วสัปดาห์นี้เมื่อปีที่แล้วจำได้เลยว่าเป็นสัปดาห์แรกที่อุ้มมีโอกาสได้มาเจอกับเพื่อนๆในรายการ Japan Origin สาม สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่อุ้มขอรวบรวมเอาเรื่องราวดีๆนำมาฝากกัน โดยที่อุ้มอยากจะขอแบ่งเป็นหัวข้อ สาม หัวข้อหลักๆเลยนะ หัวข้อแรกก็คือของดีๆในเมืองต่างๆ หัวข้อที่สอง สถานที่ที่น่าสนใจ แล้วก็หัวข้อที่สามก็คือ ของอร่อยที่ไม่ควรพลาด อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อนดีกว่า ของดีๆที่น่าสนใจในเมืองต่างๆเนี่ย จริงๆเทปแรกเลยนะ อุ้มพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปลาคาซึโอะ ยังจำกันได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ไปชมกันเลยค่ะ
คุเระไทโชคุเระไทโชอ๋อ อันนี้แน่เลย ตอนนี้นะคะ อุ้มมาอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่านากาโทสะ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่อยู่ฝั่งทางตะวันตกของจังหวัดโคจินั่นเอง เมืองนี้นะเป็นเมืองที่มีทั้งท่าเรือ เป็นเมืองที่มีทั้งตลาดเก่าแก่ และที่นี่นะคะมีชื่อว่าคุเระไทโชมาจิอิจิบะนั่นเอง ที่นี่จะเป็นที่ที่เราสามารถจะค้นหาว่าหน้าตาปลาคาซึโอะเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันเลย ตลาดมันก็จะเป็นทางยาวๆนะเพื่อนๆ พอเดินเข้ามาข้างในนี่หูยคึกคักเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องได้เห็นหน้าตาเจ้าคาซึโอะแน่ๆ ขอเข้าไปดูหน่อยไอคอนนิจิวะ
はい、こんにちは。
เอ คาซึโอะคาซึโอะอันนั้นเดช
Oh,
คาซึโอะ
this is bonito. カツオです。
เพื่อนๆ เห็นแล้วอันนี้หน้าตาปลาคาซึโอะคาซึโอะですか
カツオです。
มากุโระ とかカツオとか
うん。あ
えっと how different うん
違い、あ違いは、ボニート、カツオ has, uh, has many lines.
strap อ๋อเขาบอกว่าความแตกต่างนะระหว่างปลามากุโระกับปลาคาซึโอะเนี่ยปลาคาซึโอะเนี่ยตัวเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเขาจะมีลายเห็นไหมตรงใต้ท้องหนึ่ง
ああ。
สอง สาม สี่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเห็นลายเขาแสดงให้รู้ว่าอันเนี้ยคือปลาคาซึโอะนั่นเองเฮ้ย เมื่อเช้านี้นะอุ้มทำภารกิจเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วคืออุ้มรู้จักหน้าตาเจ้าตัวปลาคาซึโอะเรียบร้อยแล้วแถมคุณลุงที่ร้านนะยังแนะนำอีกหนึ่งเมนูเขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของเมืองนี้เลยนะชื่อว่าคาซึโอะทาทากิมาถึงที่ร้านตรงนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทำเวิร์กช็อปได้ด้วยเดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาเจ้าหน้าที่กันก่อนเลยดีกว่า
どうぞ。
โอ้โห นี่เพื่อนๆดูปลาคาซึโอะ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งจับมาเลยตั้งแต่เมื่อเช้าเนี้ยสดๆเลยเดี๋ยวก็จะมาทำการหั่นแล้วก็แล่ตรงนี้เลยโอเค
オッケー。
next คือ
カツオのハート。
เออ
ハート、ここ。
อ๋อ
ハート。
ตรงนี้ก็คือหัวใจของปลาอยู่ข้างล่างนี่เองนี่ตรงนี้
グッと入れて。
อ๋อ <laughs> ต้องควักหัวใจออกมา โอ้ย
どうぞ。
นี่มาทำอาหารนะเนี่ยไม่ใช่นักเรียนแพทย์ ควักหัวใจออกมาฟึบ
もっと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 。
หัวใจปลา
洗いましょうか。
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
はい。
เฮ้ยเกิดมาก็เพิ่งเพิ่งเคยได้ควักหัวใจปลาแบบหู
えー、ちちこ。
จิจิโกะโอ้นี่หัวใจปลา โอเคไป ยากิกัน
焼き。
โอเค
私が
ให้
合図したら
โอเค
持ってきてくださいね。
โอเค
はい。
เดี๋ยวเซนเซเขาจะจุดไฟแล้วก็อุ้มเอาปลาลงไปย่างเลยเขาใช้ฟางนะเพื่อนๆแล้วก็เอาไฟจุดใส่ฟาง ฮ่า
どうぞ。
ย่าง
オッケー。
โอ้ยร้อนมากย่าง
はい、オッケー。これで
はい
完成。
โอเค
出来上がり。出来上がり。
ได้แล้ว อ่ะให้
置いてください。
อืมหยิบมานี่ให้เพื่อนๆเห็นก่อนเลยนะ ด้านนอกเนี่ย จะเป็นแบบถูกเผาแบบไม่เกรียมแต่ข้างในยังสดอยู่ อิตาดากิมาส
いただきます。一口で。
คำเดียวเลย อืม อืมมันได้ผลมากๆเพื่อนๆเพราะว่าการกริลด้านนอกแต่ว่าเอาแบบไม่นานให้ด้านในเนี่ยมันยังสดอยู่เป็นการถนอมอาหารที่แบบอร่อยแล้วก็รสชาติดีมาก หลังจากที่เรานะคะไปรู้จักกับเมนูปลาคาซึโอะที่เป็นเมนูขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นกันแล้วตอนนี้เรามารู้จักอีกหนึ่งรูปแบบนะคะของปลาคาซึโอะกันบ้างที่นี่เป็นโรงงานที่เขาผลิตคาซึโอะในอีกรูปแบบหนึ่งที่ชื่อว่าคาซึโอะบุชิโรงงานนี้นะคะมีชื่อว่าทาเคอุชิโชเต็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงงานกัน
เมื่อเช้าเนี่ยได้ไปเจอกับปลาที่ตลาด ตอนบ่ายได้ทดลองแล่ปลาเอง ตอนนี้เริ่มออกแนวอุตสาหกรรมแล้ว และขนาดของปลาที่เห็นที่เขาเรียงกันอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห มันใหญ่กว่าที่เห็นมาทั้งวันเลยนะเนี่ย
これはフィニッシュは何でしょうか
Next
ใช่
は、えっと、boil。
อ๋อ เสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม เอาไปบอยตรงนี้ อ๋อ เขาก็มีเป็นเหมือนแบบเป็นโซ่นะเพื่อนๆ เป็นโซ่เหล็กเก้าชั้นที่มีเต็มไปด้วยปลาหมดเลย อืม โอ้ยจริงๆแล้วบ่อมันลึกมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ โอ้โห พอเอาปลาลงไปนี่คือแบบกลิ่นน้ำที่เป็นแบบปลานึ่งนี่แบบลอยขึ้นมาเลยอะ โอ้เขาเรียกว่า sun dry ですか
Sun dry.
อืมตากเต็มถนนเลยอะหน้าตามันไม่เหมือนนะเมื่อกี้ที่มันเป็นสโมกเนี่ยมันก็ยังดูเป็นปลาอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน้ามันเหมือนไม้เลยมันเหมือนไม้แบบไม้ตากแห้งอะ
Surface is mold.
อ๋ออันนี้มันเป็นขั้นตอนการบ่มลาด้วยนอกจากจะตากแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโดยาเตทาเบมัส
Next is slice.
สไลด์ อ๋อขั้นตอนต่อไปก็คือการสไลด์
You want to touch?
อ่ะ น็อกน็อกเหรอ อืมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คือมันแข็งมาก แล้วก็ดูรอบๆข้างบนที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบขุยๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นลา คาซึโอบุชิ
鰹節。
มันแข็งมาก ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัวนี้แล้ว เห็นไหม อันนี้เนี่ยไม่ใช่ปลาหมึกนะ จริงๆแล้วอันนี้คือปลา ทุกครัวเรือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะคุ้นชินกับเจ้าตัวนี้มากเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวตั้งต้นของการทำอาหารญี่ปุ่น
และนี่เป็นเรื่องราว origin เรื่องแรกนะคะ ที่อุ้มเอามาฝากเพื่อนๆกัน ได้เห็นถึงขั้นตอนตั้งแต่ปลาสดๆนะ ยันไปถึงเมนูที่มีชื่อเสียงของเมืองเลย ได้เห็นขั้นตอนการแปรรูปจากปลาสดๆ ไปจนถึง ลักษณะเหมือนท่อนไม้แข็งๆ ที่เรียกว่าคาซึโอบุชิเดี๋ยวตอนนี้อุ้มว่าเราไปพักกันก่อนดีกว่า เรื่องราวของของดีๆเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากๆเลย เดี๋ยวช่วงหน้าอุ้มพาเพื่อนๆไปชมกันต่อค่ะ